ว้าย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ไม่วันนี้มึงจะออกไปเที่ยวยังไง
ออกออกไงอ่ะ
วันนี้แต่งตัว ไม่ได้เข้ากันเลย จะมาซื้อหมวกแบบชาอึนอูหอมมาก ดี
เนาะ
ทุกสีให้เลือกสรร
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
อยากได้แบรนด์นี้มานานละเทกว้างมาก ลิซ่ามากินนะเนี่ย
เดี๋ยว
ไข่เอง อุ้ยมันรวมกันอ่ะชีเสิร์ฟชีเวียงชีรัดชีปึงยิ่งใหญ่มากเหมือนกันนะ
อันนี้อร่อยมาก
เพื่อนๆยังไงดี อันนี้ก็รุ่นใหม่นะที่ไทยยังไม่มี <laughs> อันนี้อะไรนะ เซลปะดี ตัวนี้สวยมาก
เหมาะกับธรรมดานะ oversize ฉันจะเอา
We are all here. It's good.
ตีนไก่กรุบ
ไม่ทอง ว้าว เลิกมากแม่
See you in Friday.
เหมือนยาหลอกเด็กเนาะ
Hey you too Hi KIBI BOYS ไหนมันสักเท่าไหร่เชียว เอ้าแดดออกแล้วว่ะ
เออ นี่
มันโดนหน้ามันหมดหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้มันไม่ใช่น้ำแล้วเนี่ยเนี่ย
ก็มันเป็นฝนแล้ว
มันละลายแล้วเนี่ย มันละลายเป็นหยดน้ำแล้ว
มันละลายเป็นหยด มันมีแดดแล้วไง
พอโดนแดดอะ
อู้อันนี้น่ากินมาก เหมือนจะเยอะเนาะ อะไรน่ากินอ่ะ
อ๋อ
กินนี่ปะ น่ากินเนาะ
แม่กินนี้
ไหน
วิกบึ้มแบ่งครึ่งกันปะ
โอ้ แบ่งครึ่งได้ ฉันกินไม่หมดอ่ะ
นี่ดีกว่านี่ เลิศ เนื้อเนื้อเนื้อ
เออ เอาเนื้อไหม
เพื่อนเพื่อนที่มาตกปะเอา
หิมะหิมะ <laughs> โอ้ นี่ เป็นสวยงาม
เอา สภาพตอนตื่น มหาอะไร
จริง
ทานที่ ซี ยู ทู
ดีอยู่นะ แต่มันเหมือนฝนเนาะ มันตกมาเหมือนฝนอะดูรองเท้าเปียกเลยจบ
เออ คุณแม่ทำอะไรอ่ะ
อ่าขนมจีนแกงไตปลาค่ะ มึงดูหัวกูด้วยค่ะ
อุ้ยเตรียมพร้อมมาก
เราก็แค่เทลงไป เทลงไปพร้อมแล้วนะได้ผัวต่างชาติอ่ะ
อุ้ย ขนมจีนเส้นสดจากอเมริกา
<laughs> จากอเมริกาบางนานะ
จากเมือง
สารคาม ไม่ใช่ไม่ใช่ จากจากรัฐโคเรีย
Itaewon อีกแล้ว เพื่อนๆเข้าสเคาน์เตอร์กัน แกไง
หน่อยๆวันนี้ไม่หนาว
มี feel ฝนจะตกปะ
ว่างหน่อยๆฝนเหมือนฝนจะตกตอนแรกหิมะตกไง
เออ มันมืดๆเนาะ
แต่วันนี้จะมาแบบว่า เบาๆจอยๆไม่ลุย
เออ
ปล่อยใจเจออะไรก็เจอ
Sunburn Project แบรนด์ใหม่ ทำ ad
แต่เข้าร้านเข้าร้านถ่ายแบบละเอียดไม่ได้เพราะว่า
เลิศเนาะ เขา
เขาไม่ให้ถ่ายจ้า
เขาไม่ให้ถ่าย ส่วนใหญ่ไม่ให้ถ่าย วันนี้แต่งตัวไม่ได้เข้ากันเลย ไม่มีใครเข้ากัน
นี่ไงมาริเต้
มาเยี่ยมชมมาริเท จะมาซื้อหมวกแบบชาอึนอูใช่ไหมคุณแม่
เออ
นี่แหละ สีนี้แหละ สีนี้แหละ น่ารัก โลดโลดแท็กเงินโลดหล่อมาก นี่แหละ
คิดแล้วคิดไว
หรือจะใบนี้ ยังไง
คิดไว
แกหรือจะใบนี้
แกอะไร
หรือข้างหลังก็สวย
เอาไหม
ฉันว่าเอาโลโก้แบรนด์ดีกว่า
ไม่แต่นุ่นจะซื้อนี้
เออ
ผ้าเดียวกับกางเกงฉัน
อุ้ยดี
เนาะ
ให้มันซื้อเดี๋ยวเราลืม เดี๋ยวเรายืม
ดีมาก
จบ อ่ะสีล้วนก็มีนะจ๊ะ มีทุกสีให้เลือกสรร
สีนี้สีนี้ดีชอบสีนี้
อยากใส่แบบชาอึนอูอ่ะ
ก็ไปเอาแบบชายดู ชายดีคือชายอู
พูดก่อนที่รักนะ
นี่ก็ดี
แล้วฉันจะซื้อกระเป๋าหรือหมวกไปขายบน
นี่ก็น่ารัก
รูปตอนนั้นเราคุยกันมันชอบใครใช้อะไร
อุ้ยเหมือนมาช้อปปิ้งกับแฟนเลยอ่ะ
สีเนี้ยสวย
น้องเขาเป็นยังไงล่ะ น้อง
เดี๋ยวไปลองสีนู้น
เป็นอย่างนี้
ใคร อ่ะลองดู
หรอหันมาดิ ก็ได้อยู่นะ
ใส่กับลุคแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยป่ะ ห้าหมื่นเก้า
แกจะซื้อให้ได้ใช่ไหม
รุ่นธรรมดาสี่หมื่นเก้าใช่ ขึ้นมาชั้นสอง อุ้ยอลังการอยู่นะพี่อาร์ อันนี้ร้าน Beaker ครับ ก็คือมาตามได้แบรนด์จึงแบรนด์อะไรสวยมาก ดูอะไรกันเอ่ย
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
สวย
อันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบแบรนด์เลย ปรับสีได้นะครับ
แกเซลเหรอ
นี่
เออ อยากได้แบรนด์นี้มานานละเทเกต เป็นออกดีไซน์แบบวินเทจนิดนึง ของพี่นายแบบ มีใต้ดินอีก อุ้ยกว้างมาก แกโคตรดี แกทุบ นี่ก็น่ารัก อุ้ย ปักปักอะไรอย่างงี้โอ้ชอบ อุ้ยรองเท้าสวยอะแก
เออ
จิกส้นไหมวันเนี้ย แฟดแฟด
พิกเซลยังมีเนาะ
แกไปดูทุยผู้ชายดีกว่า
แกไม่ต้องเห็นหน้ามาก คนไม่อยากดูหน้าเราหรอก ดูหน้าก็คือพูด
เขามีให้ระบายสีด้วย คืออะไรกิจกรรมเหรอ กิจกรรมรอแฟนเหรอ
เฮ้ยกลับไปเลย
แกดูดิ น่ารักนะ
คาเมล ยึดเลยแหละ
เฮ้ย อันนี้น่ารัก ของแบรนด์ Beaker เลย สี่แสนห้า เคาน์เตอร์เขาสวยเนาะดูดิ ดีไซน์อ่ะ โคตรดี ร้านอาหารหน่อย ใครมากิน ลิซ่ามากินนะเนี่ย ร้านเก่าแก่ย่าน Itaewon แกเขามีให้เจียวไข่เอง เฮ้ยทอดไข่
เลิศอ่ะ
หนึ่งคนหนึ่งฟอง
พอแล้วอุ้ยทำเยอะจังอ่ะ ยังไม่ร้อนเลย
เออ
ร้อนปะ
ทีละสองทีละสองว้ายอุ้ยมันรวมกันอ่ะ ไม่ต้องพลิกเหรอ
ขอพริก
ฮะ
พริกพริกก่อนพริกรอบหนึ่ง
ดิสัตว์มันติดอีนี่
โอ้
อืม เละ
ตักเลย
เอออุ้ยโคตรจะเลิศ
อ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ ชีเหวี่ยง ชีรัด ชีปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
อ่ะพี่อากินเลย
น่ากินมาก
ซี่โครงวัว แล้วเหลืออีกอันหนึ่งนะนี่ ที่ดาวเอง เลิศเลิศ
เอาปลาหมึกเยอะๆเอาอันนี้เยอะๆด้วยชอบยกอันนั้นมาเลยละ
โอ้เป็นนุ่มๆเป็นไง
เลิศ
โอ้
อร่อยแกหวานหวานมากิน
เนื้อนุ่มเนาะ
ตัดตัดกินปีตัดโอ้ท่วมท่วม
รวมเลยครับ
คำศัพท์สามคนแต่มันยิ่งใหญ่มากเหมือนกันนะ
ยิ่งใหญ่มาก เขาไม่ได้บังคับว่าต้องถึงทุกคน
อืม
อืมอันนี้อร่อยมาก
อ่า
แบบรสชาติแบบนัวนัวเด็กกินได้
ยังไง ชีสชีสเนาะ
ผู้ใหญ่กินดี
ไม่เค็ม
รสชาติแบบดีไม่ปวดท้องอ่ะเป็น feel นั้น
มีไส้กรอกกับแฮมกับผักเนาะ
อืม
ลมเย็นมาก ไปหากาแฟกินกัน อยากกินร้านนี้แต่คนเยอะมาก
ไม่ไหวว่ะ ไม่น่ามีคน
ไม่ไหวไม่ไหว
คนเยอะ ไอ้เสื้อเขียวเนี่ยดีอ่ะ
เนาะ
อุ้ยประตูมะพร้าว
อุ้ยร้านนี้ดูแบบ มีอะไรนะ มีแบบเหมือนมีรุ่นแปลกๆเยอะ อุ้ยสวยเนี่ยรุ่นเนี้ย พี่อา เจอแล้ว ลดเหลือเท่าไหร่ แสนเดียวเองแกเอาไหมล่ะ
ได้อยู่นะ
สองพันปลาย เนี่ยถ้าพี่พะพี่อาไม่เอากูเอา เพื่อนๆยังไงดี อันนี้ก็รุ่นใหม่นะที่ไทยยังไม่มี โบโบ น่ารักเหมือนกัน มีอ c เซสซอรี่ด้วย นี่ แวนเขาทำแบบนี้ด้วย ที่ไทยมียัง เหมือนจะมีแล้วนะ
น่าจะเป็นพีป่ะ
Speedcat ไม่มีสีน้ำตาลอีกแล้ว เอซิกอะยังไงคุณแม่
ใครใครนะ เขาฝังความร้อนไว้ตรงไหนวะ
ขอขอให้หาย ขอให้หายมือเย็นก่อนแล้วค่อยออก
มาต่อที่ tamburins เลย
ดูน้ำหอม
อุ้ยน่ารักมาก แก ยังไง
ได้ครับ
สนใจปะ ได้ tamburins มาแล้ว เพื่อนฝากซื้อ คอลเลคชันเจนนี่ นี่เดินลงมาข้างล่างนะเนี่ย เช็คหน่อยมีอะไรอัปเดตไหม อาร์ เอส วี พี
เนี่ยอีมิดหมา
อืม ไปดูข้างล่าง แกน่ารักกระเป๋า ใส่กระเป๋าอ่ะโคตรเลิศ
เออ
แบลอ่ะ แกถ่ายตู้มุมสูงปะ
น่าถ่ายอยู่นะ
สยามก็มี
ไม่ใช่ Coffee มาดิ coffee เลย Coffee dessert แต่ว่า ดื่มกาแฟหน่อย
อุ้ยน่ารักมาก
นี่ก็น่ากิน
แกอันนี้อะไรอ่ะ
เป็นตู้อะไรไม่รู้
ไม่กดแล้วมันจะ
อ๋อ
ต้องเก็บไว้
ไหนดูดิ
เก็บไว้น่ารักดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูหลับตาทำไมอ่ะ
น้องเป็นดาราปะเนี่ย
อุ้ยมันทำไมยุ่ยยุยอ่ะ มันเป็นครีม
โอ้
หา กับร้าน อันนี้อะไรนะ อุ้ย แมวด้วยน่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปช็อปของ fifty first percent แต่อยู่ในย่านที่แบบ ไม่ใช่ท่องเที่ยวเนาะเออ
ชุมชน คนอยู่
คือปิดหมดเลย อะไรต่างๆ เงียบเหงามาก เงียบสงบ
ร้านเปิดปะ ปี
<laughs>
นี่หรอ
ถึงแล้ว
อืม
อ่ะ ใช่ไหม เข้าทางนี้หรือเปล่า นี่ ฮัลโหล ไป เข้าไปเลย
เข้าไปไง
It's not your business.
เซลป่ะ
เซลล์เหรอ
อืม
แปดหมื่นเก้าสี่ร้อย
ลองไปดูชั้นล่างป่ะ
เออไปดู
It's not your business. It's not your, it's not, it's not your business. It's not your business.
เข็มขัดสวยอะ
แบกไวเก
แกเกงในสักตัว ไหนรุ่นไหน นี่ปะ
นี่ไง
It's not your business.
นี่มา แต่นี้ขอบมีแต่ขอบดำปะ
เออขอบดำต้องอันนี้ เอาปะ
เซตหนึ่ง
เอ้ยอันนี้ก็น่ารัก
มัดยอมมัดไหล
อุ้ย
It's not your business.
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า เอาไหม
นี่ล่ะ อยากได้เสื้อกล้าม อะ
It's not your business.
ที่เป็นป้ายเงิน
It's not your business.
No อันนี้ไม่ใช่ oversize oversize คือนี้
อ๋อเออ
อ๋อ M มี M L X L ยังไงแก
อันนี้ M แล้ว
อุ้ยสวยนะ
สวย
โซยังไง กี่ตัว
สีดำ
แบบพอดีตัว
เออ อันนี้ก็ดีนะ
แบบปักนะไม่เอาอะฉันชอบอะไรเงิน อันเนี้ยเออ อือหืออันนี้กระเทยว่ะ ตะโกนอะแบบใหม่แจ็คเก็ตสวยอะ
แสนแปดเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้
ดี
ตัวนี้อะ
ตัวนี้สวยมากแก
จริง
ปาดา
เออ อันนี้ก็อยากได้อ่ะ
อ่ะสเวตเตอร์ อันนี้หนักกระเป๋าแก
เอาตัวนั้น
แจ็คเก็ตหนังสวย เกงยีนดีนะ แก แก oversize หรือว่าธรรมดาดี
แกเหมาะกับธรรมดานะ oversize ฉันจะเอา
แฟนซีกูจะเอาธรรม oversize กับสีขาวแกเอาสีอะไร
สีขาว
ขาว อืมมาละร้านโฮชินโฮจาฮันชินโพชา
แม่ไม่เอากระเป๋าเก็บข้างล่างเหรอ
ตีนไก่กรุบตีนไก่แบบไม่มีกระดูกแอนข้าวยำข้าวปั้นค่ะฝีมือพี่โนค่ะ
ไม่เป็นไรเราท
หนังไก่จะสู้ไทยได้ปะ
ำเดี๋ยวชิมให้
ว่า
อืมอมน้ำมัน
กรอบหรือเปล่า
แก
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 อืมอมน้ำมัน
อมน้ำมันเหรอ
อืม
แกนึกว่าตัวเล็กก็ไม่เล็กนะ
แกเวอร์มาก
ตัวเท่าที่ดงมาโยที่บอกว่าอยากไปกินอ่ะ จริงแล้วเป็นนก เนื้อนกเยอะ
ยังไง
ที่นี่ไม่มีนกเพราะว่าเอามาทำนกหรือเปล่า
ปากมันใหญ่อ่ะ
อืมมาแล้วยังไง
เค เอฟ ซี Original
ว้าว
ระวังแขนเสื้อ
ว่าเอาไปผึ่งไว้ก่อนแกน่าจะร้อน
แต่ระวังนะ อุ้ยดึงดึงๆอะ
แก
ดึงดึงเวอร์
อ่าสิ่งคงสิ่งใจ
You don't drink soju? Soju is
So excellent.
ไม่ทันแล้ว Welcome.
We are all here. It's good.
แทนมาทางนี้ให้ลูกเปิดขวด อ่า แทนมาทางนี้
โอเค
โอ้
For Thai people.
เลิศมากแม่ you say you say she open and you say
She serves.
Cheese.
อ่า
That's good. That's good. That's good. Okay. Thank you, Mom.
Okay. Yeah, I'm you done. Here, right?
มันจะแตกไหมมึงเอ้ย
ไม่
Too hard.
ไม่คล้ายๆกันอ่ะ โอ้
ว้าวโคตร
เลิศมาก
เลิศมากแม่
Expensive almost or not?
I tried it before the show, but it's it's not that expensive.
Oh. Oh. Ah.
Uh, but it's very hard to get it.
Okay.
Okay, Shen.
Oh, how to get it?
Okay, Shen.
Yeah, you have queue.
Okay, Shen.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Cafe.
Thank you เขาแทเก๋
Can I can I use toilet before I go?
ขึ้นไปขึ้นไปก่อนจริงเหรอ
ศูนย์สามสองแปดห้าศูนย์หนึ่ง
เฮ้ยจำแม่นนะเนี่ย
ไปไปยศยศไปกันเลย
มา
โอเค จัน
No, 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 no.
มีแค่นี้เหรอ
ฟอฟอฟอ Korea จาน
วาย
You
โอ้
Orange
มะเขือเทศ
ทับท็อปปิ้ง
แม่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 มะเขือเทศมันเป็นส้มแมนดาริน
บอกว่า topping orange
그게 뭐였?
Not basil.
에. 어.
Uh, but not basil, but uh, I'm ขายยาเด็ก sauce.
ฮะขอกินได้ไหม
Can buy Brazil.
You you
Korea มีแอมบราซิล
ลอง
เออ
Okay.
Yeah.
Okay.
อืม
You too?
See you in Friday.
เหมือนยาหลอกเด็กเนาะ
Hey, you too. Hi. Hi, KIBI BOYS.
เลิศมากแม่
ไม่นี่มันเหล้า
ไม่
Can you เหล้า Can you dance igloo?
ไอ้กูกินหวยหมดเลยวันเนี้ย
โอ้
No, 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 no.
You can cheese. แกต้องรอแล้วลูก
ได้ได้ได้ เห็นหน้าไหม ดูดู